สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงไหนจ๊ะ
วันนี้เราอยู่ที่คุ้มดำเนินกันค่ะทุกค
เด็กๆ
ใช่แล้วค่ะ
น
ทริปคืนที่สองของเรานะคะกาญจนบุรีผ่านไปแล้วหนึ่งคืน
ใช่ค่ะ
คืนนี้เรามาพักกันที่ราชบุรี
ราชบุรี
เย้
ที่คุ้มดำเนินรีสอร์ทนะคะพาไปดูห้องกันไ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ป
จะบอกเลยว่า
ก่อน
อ่
คืนนี้นะคะ
ข้างใน
า
ใช่ ห้องเราเป๊ะปังอลังเวอร์มาก ๆ นะคะ
โอเค
แล้วค่ะ
ใช่ค่ะเป็น Pool Access
ยูเอส
ใช่แล้วค่อนข้างจะส่วนตัวมาก
นะคะ
ๆ เลยนะคะ แล้วพวกเรานะคะ
ไปดูกัน
พักกันทั้งหมดเจ็ดห้องเลย
ไป ตามมาค่ะ
มาดูมาดู
เราจะบอกว่านี่เลยนะคะ พอมาถึงนะคะ เขาจะต้องมีนี่ค่ะ
Welcome drink นะค
Welcome drink
welcome drink เป็น
ะ
ผลไม้มาทั้งลูกเลยนะเธอ
ใช่แล้ว
ที่อื่นแก้วนิดๆนิดๆอะไรอย่างนี้
ดูสระดูสระ สระว่ายน้ำค่ะ
นี่ค่ะหน้าบ้านเลยนะคะ ดูคนนั้นทำได้
เห็นไหมคะ
เด็กๆก็ลงกันไปแล้ว
นี่นะคะ คนที่ว่ายน้ำได้ก็จะเป็นคนที่
นี่ค่ะข้างห้องพักเราก็จะเป็นแบบว่าเหมือนสปา
ถูกต้องนี่นะคะจากุซซี่ส่วนตัวค่ะ ถ้าใครได้พักในห้องเอ่อที่เรียกว่า full access นะคะ ก็จะมีจากุซซี่ให้ด้วยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สวยมากๆเลย อ่ะต่อมามาดูกันที่ห้องกันค่ะ
perfect มาก
ว่าจะสวยขนาดไหน
มี
คุณยาย คุณยายค่ะห้องนี้นะคะ เป็นห้องแรก เรามีทั้งหมดด้วยกันเจ็ดห้องเลยนะคะ
ใช่ค่ะ นี่
การตกแต่งก็คือจะสวยงามมากๆนะคะ
ห้องเนี้ยจะสวยมากเลยคือคนที่นั่งตรงเนี้ยสามารถ take view ข้างหน้าได้ด้วย
โอ้โห ใช่แล้ว
เห็นสระว่ายน้ำเลยค่ะ
ก็คือจะแบบเห็นสระชิลๆเด็กๆ
เห็นไหมคะ
เล่นกันสนุกสนานมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
Welcome drink มาสู่
นี่นะคะไปค่ะเรา
Welcome drink นะคะ
เอาล่ะเชิญเชิญเชิญ
เดินต่อกันนะคะ ต่อไปค่ะเราก็จะเป็นที่นอนนะคะ ดูวิวข้างบนนะคะเพดานกว้างมาก
พี่นานแล้วอะไรรู้ไหมคือที่นอนที่นี่
ดีมากเลยค่ะ
ดู ดีมากดีมากคือแบบ นอนหลับสบายแน่นอนคืนนี้นะคะ
โอเคนะคะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะเราก็จะมีอ่างด้วยค่ะ
อ่า
ก็จะมีอ่างตรงนี้นะคะ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นที่อาบน้ำนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคค่ะ จบการรีวิวเราเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดใครว่างๆ มาเที่ยวถึงราชบุรีที่นี่นะคะ
ต้องจองค่ะพี่นัทที่นี่เต็มไวมาก
ใช่ต้องจองเต็มไวมากใช่ต้องแบบคิดก่อนเลยต้องมี plan ว่า week ไหนเราจะมาเราก็ต้องโทรมาจองก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าราคาเขาดีมากๆเลยพี่นัทใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
นะ
กับของกินเหรอกับโรงแรมเหรอเนี่ย
วิววิวนี้เลยนะคะเว็บแบบได้วิวแบบนี้เลย
มีล่องเรือเลยด้วยนะคะเมื่อกี้เนี่ย อ่าเขามีโซนอีกโซนหนึ่งที่เป็นทะเลสาบแล้วก็ให้พายเรือ่แคนูได้ค่ะ
ใช
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญอีกที่หนึ่งก็คือที่เราเดินเข้ามาก็คือห้องอาหารใช่ไหมคะสวยมาก
ใช่ เย็นนี้เราไปเจอกันที่ห้องอาหารนะคะ
โอเค บ๊ายบายค่ะ
โลเลยค่ะ